สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับเจมส์เพียโนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ วี ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องวายุนะครับที่ผมตั้งเป็นชื่อไทยด้วยตัวของผมเองนะเพราะน้องวายุเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นท่าหรือเปล่า <laughs> อยู่ๆก็ลงไปเอออ่า ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่สามารถแปลได้นะครับผม ผมจะใช้ใจในการแปลทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่า เราไปดู skill เลยดีกว่านะครับ ไปเลย อ่า ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่ามันเปลี่ยน เปลี่ยนด้านหลังเนาะ ด้านหลังทำรูปสวยมาก อาจจะเป็น map ใหม่หรือเปล่า จะมีของใหม่เข้ามาทำสวยขึ้นนะ แล้วก็มีข้อมูลให้อ่านด้วยนะ แบบพลางๆเวลาโหลดเวลาเล่นเนี้ยเออ แล้วก็อ่านไป ซึ่งกูอ่านไม่ออก กูไม่รู้จะแปลอะไร <laughs> กูโง่ภาษา ก็นะครับ ภาษาไทยยังเอาไม่รอดครับ อ่า เราเลิกคิดเรื่องนั้นมาแล้วเรามาดู skill กันดีกว่านะครับผม อ่า อีกเก้าเก้าแล้วมึงร้อยเร็ว โอเค ร้อยแล้ว เอาไม่เข้า เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะครับผม เราขอออกของเป็นตังก่อนนะครับผม อ่า ตังมาเยอะๆเลยนะครับ เราต้องรวยนะผม อ่า ทีนี้ก็ออกเป็น skill นะครับผม ให้น้องวายุนะครับผม มันตอนแรกความรู้สึกแรกผมมอง ผมมองมาเห็นเหมือนวัวนะ เหมือนวัวเลยเนาะ เออ อาจจะเป็น เอ่อ ตัวโล่ร่างใหม่หรือเปล่า <laughs> มันเหมือนวัว อ่า ตัวนี้เป็นสาย assassin นะครับผม รอทีมตรงข้ามมาก่อนดีกว่า นี่ skill แรกนะครับผมเป็น skill ที่พุ่งดาบเข้าไปหานะครับ ดูนะฮะ ผมจะทำการพุ่งดาบไปปุ๊บ อ๋อ ทำ damage สองรอบนะครับ พุ่งไปพุ่งกลับนะครับผม ไอ้ลูกกลมๆนั้นผมไม่รู้มันคืออะไร ทำ damage สองรอบนะครับ เอ้ย กูโดนดันอีกแล้ว อะไรวะ อ่า พุ่งไปฟุบบุญกลับ รอบที่ไปนะครับ จะทำ damage น้อยกว่ารอบที่กลับ รอบที่กลับทำ damage เป็นสองเท่าของรอบที่ไปนะครับผม อ่า คิดง่ายๆเลยนะครับว่ารอบไปเนี่ยปุ๊บสักพักพอกลับมามันจะทำ damage เป็นสองเท่านะครับ ก็คือรอบไปเนี่ยมันแยกดาบเป็นสองอันหรือเปล่า รอบกลับมันรวมเป็นอันเดียวไงเนี่ย จึ๊บปุ๊บมันรวมเป็นอันเดียวแล้วก็กลับมานะครับผมโอ้ย cooldown สี่วิเองนะ ดูสิ ปุ๊บกลับมา damage จะทำมากกว่าเป็นสองเท่าเลยนะครับผม skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ที่ผมแบบเป็น skill ที่ชอบมากนะเป็นอะไรที่แบบอ่า lovely lovely เลยนะครับ ชอบที่สุดนะก็คือการที่ warp นะครับเหมือน warp อะปุ๊บมาแล้วก็ตบทำ damage รอบตัวนะครับแต่กุดที่เรา warp นะครับนี่คือปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็หมุนดาบรอบตัวนะทำ damage เอ่อสี่ร้อยหกสิบ damage นะครับบวกเก้าร้อยนี่คือที่ผมออกของไว้นะอันนี้ที่มันแรงเพราะว่าผมออกของด้วยแหละครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อใจเพราะว่าผมออกของไงมันก็เลยแรงเนี่ยดูดิถ้าผมไม่ออกของจะเท่าไหร่อ่ะผมขายของทิ้งกันนะเฮ้ยตัวนี้เป็นเวทเหรอเป็น assassin เวทนะเฮ้ย mage assassin หรือเปล่าก็แรงอยู่นะครับไม่ได้กากเกลื่อนแบบไม่แรงนะแรงนะบอกเลยอ่ามามามาทีนี้เรามาดู skill ulti ครับเป็นอะไรที่เอฟเฟกต์สวยงามนั่นก็คือการที่มันจะเล็งไปที่ตัวตัวหนึ่งใน map นะครับแล้วก็ทำการพุ่งไปหาเอ้ยเอ้ยเออนี่เป็นวิญญาณนะครับเพราะฉันคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานนะฮะอ่า ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกเลยว่า สามารถตามนาคอสได้ง่าย ๆ เลยนะ นาคอสไปเนี่ยกูตามกูตามกูตามกูพุ่งอย่างเดียวอะโคตรเถื่อนเลยนะเนี่ยแล้วดู skill cooldown มันมันน้อยนะอ้าวไปกด reset level ไงล่ะโคตรโหด อ่าดูสิอ๋อของไม่ทันโอเคเอ้ยปิด cooldown เนี่ย skill ตามมันครับสิบวิเองนะ พุ่งเร็วได้แล้วก็ทำ damage แรงแรงมาก ส่วน skill ulti เนี่ยทำ cooldown ทั้งหมด สามสิบ วินาทีนะครับแต่มันสวยนะเหมือนกับว่าไอ้ลูกกลมๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่าสำหรับการรีวิวตัวนี้นะครับก็มีเพียงแต่เท่านี้นะครับผมสำหรับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถใส่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นเมนต์นะครับผมเมนต์ไม่ได้เลย ผมจะเอาไปปรับปรุงนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ